วันนี้เอา MacBook ไปให้รุ่นน้องนะครับที่เป็นสายตัดต่อใช้ตัดต่อดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับโนบินะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะเล่าก่อนนะครับว่าน้องไบร์ทนะครับเพิ่งซื้อโน้ตบุ๊กมาใช้นะครับแล้วก็ตอนใช้ Premiere Pro Preview นะครับขนาดเป็นหนึ่งต่อสี่แล้วนะหนึ่งส่วนสี่อ่ะก็คือมันยังกระตุกอยู่เลยครับสเปคของน้องนะครับก็จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด แล้วก็ RAM สิบหก กิก ซึ่งความจริงแล้วอ่ะมันควรจะลื่นใช่ไหมครับการทำงานหลักๆเลยจะเป็นการตัดต่อ video ตัดเยอะด้วยก็คือใช้งานค่อนข้างหนักเลยทีเดียวแล้วก็น้องไบร์ทนะครับจะไม่เคยใช้ MacBook มาก่อนก็เลยจะเอามาให้น้องลองใช้ดูว่ามันจะใช้แล้วมันจะชอบไหมลื่นไหมความรู้สึกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองไปเรื่อยๆเลยไปพร้อมๆกัน แล้วผมก็จะทดสอบ battery ไปในตัวด้วยนะครับว่าแบตนะครับมันอึดแค่ไหนมันลดเร็วแค่ไหนระหว่างการตัดต่อ video นะครับวันนี้จะไม่มีการ render นะครับก็แค่จะลองตัดต่อ video ลองเล่นดูแล้วก็ดูว่าความรู้สึกเป็นยังไงแล้วสุดท้ายอะครับดูว่าจะตัดสินใจซื้อไหมจะมาไล่ไปเลยนะครับว่าระหว่างที่ใช้งานนะครับน้องไบร์ทเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างนะครับไปเริ่มกันเลยที่เรื่องแรกก็คือคีย์บอร์ดนะครับเป็นปัญหาสำหรับทุกคนมากเพราะว่าทุกคนอ่ะบ่นมากว่าคีย์บอร์ดภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันสลับกันใช่ไหมเวลาพิมพ์อ่ะเวลามองอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาแบบ ติดไปมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วพอมองหาเงี้ยมันก็หาไม่เจอใช่ไหมแบบเพราะว่าเราไปเพ่งกับจุดจุดเดิมๆที่เราเคยหาแต่มันไม่เจอไงก็คือเป็นจุดที่มีปัญหากันเยอะอยู่นะสำหรับคนที่พิมพ์คล่องอยู่แล้วไม่ต้องมองแป้นนะก็จะไม่มีปัญหานะเพราะว่าอย่างผมอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมองแป้นแต่ว่ามีครั้งเดียวเลยที่มองแล้วแบบสับสนก็คือทำให้รู้รู้เลยว่าเขามีปัญหากันยังไงข้อต่อไปก็คือ touchpad นะครับ touchpad คือน้องบอกว่าใช้งานง่ายมากแล้วก็แบบเพราะว่าผมก็อธิบายไปว่ามันทำแบบนี้นะสี่นิ้วขึ้นสี่นิ้วลงหรือว่าจะซ้ายขวาอะไรเงี้ยน้องก็ชอบตรงเวลาซูมเข้าซูมออกของ layer นะครับแต่ละ layer แล้วก็ cut ใช่ไหมแล้วแล้วก็ขยายเข้าขยายออกเงี้ยมันง่ายดีแล้วมันจะมีแบบความรู้สึก feeling ด้วยเวลากดเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนมอเตอร์กึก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 ข้างในอ่ะมันทำให้แบบรู้สึกว่าเรากดอยู่หรือว่าเราใช้งานอยู่แล้วก็ touchpad อ่ะมันกดตรงไหนก็ได้เลยแบบไม่ต้องไปนั่งกดแบบสมมติว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมมันต้องกดข้างล่างจะมีสองปุ่มปุ่มปุ่มคลิกซ้ายปุ่มคลิกขวาแต่อันนี้คือไม่ต้องเลยคือกดตรงไหนก็ได้ ตอนที่ผมให้น้องลองนะก็จะเริ่มตอนห้าทุ่มสองนาทีแบตจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็ไปลองที่ตอน play นะครับระหว่าง Windows ก็คือฝั่งของโน้ตบุ๊กของน้องที่ใช้อยู่นั่นแหละแล้วก็ MacBook นะครับ
จะเห็นว่ามันมันแหลกได้ชัดครับ
มันแหลกอ๋อ
เนี่ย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 
อ๋อคือกระตุกบ่อยมาก
บ่อยทุกครั้งครับ เนี่ย อันนี้ก็ช้าแล้วถือว่า delay
ก็ดูไทม์ไลน์
แต่ปกติไม่เป็นนะ คืออันเนี้ยคือไม่ปกติอยู่ๆก็เป็น
อืม
ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่ารอบเนี้ยมันเป็น
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยคือเล่นอยู่เห็นไหมพี่โนบิ
อืม
สังเกตที่สี่เหลี่ยม คือมันจะสี่เหลี่ยมแล้ว แต่ว่าทำอ่า live view ยังไม่วิ่ง เนี่ย มันจะ delay นิดนึง
Macbook นะครับ กด Play อ่ะมันจะเร็วกว่า เวลาเลื่อนที่แบบให้มันขยับไปเฟรมเฟรมไหนเฟรมไหนอะไรเงี้ย มันจะแบบตอบสนองได้เร็วกว่า แล้วก็เรื่องสีนะครับ จากที่ผมดูนะครับ สีจอในโน้ตบุ๊กอ่ะ สีมันจะไม่ตรงทำให้เวลาจะเช็คงานส่งลูกค้า มันต้องส่งรูปอย่างเงี้ย มาเข้าใน iPhone ดูว่าสีมันชัดมันตรงหรือยังเงี้ย ส่วนตัว MacBook อะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสีแล้ว เพราะว่าสีมันสดแบบ ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ระหว่างที่กดลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณห้าทุ่มสามสิบสามนะครับ แบตจะเหลืออยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับผมคิดว่ามันลดช้ามาก น้องเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กอ่ะ ถ้าตัดต่ออยู่แล้วไม่เสียบสายชาร์จไว้ด้วยอ่ะ performance มันจะลดลง ส่วน MacBook อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีผลไหม เพราะว่าปกติอ่ะเวลาไปใช้ข้างนอกไม่ได้พกสายชาร์จไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เอา MacBook Air M1 นะครับมาให้น้องลองวันนี้ก็เพราะว่าน้องอ่ะกำลังตัดสินใจที่จะแบบอยากขายโน้ตบุ๊กไปซื้อ MacBook ใช่ไหม ผมก็เลยเอามาให้ลองใช้ดูว่า ชอบไหม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อก่อนนะครับ ผมก็เลยให้คำแนะนำน้องไปว่า ผมว่าตัดต่อจริงจังอ่ะ มันจะควรจะมีพัดลม มีพัดลมไว้อ่ะดีกว่า ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าในระยะยาว ถ้าเกิดว่าไม่มีพัดลมอย่างเงี้ยแล้วเครื่องมันร้อนบ่อยๆอ่ะอาจจะมีผลกับอายุการใช้งานนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องแบตนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็มาทำงานต่อนะครับ ขณะที่น้องใช้ตัดต่อไปแล้วนะ แบบลองนู่นลองนี่ทำเล่นนู่นเล่นนี่ไปแล้ว ผมก็เอามาใช้ทำงานแบบพวกเอกสารหรือว่าเปิดเว็บหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยทำงานต่ออีก ผมก็ทำงานต่อไปจนถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับ แบตก็เหลืออยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันแบบ มันแทบไม่ลดเลยอะแบบคือมันลดช้ามากอะนั่นแหละเป็นสิ่งอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆด้วย เพราะว่าผมเกลียดการพกอะแดปเตอร์แบบใหญ่ๆมาก มันทำให้แบบหมด feel การทำงานเลยโอเคครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ MacBook มาก่อน แล้วก็เป็นสายตัดต่อนะครับกำลังตัดสินใจซื้ออยู่ว่าจะซื้อไม่ซื้อดีไหม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย